ช่วงนี้ดึกหน่อย ไม่หน่อยนะดึกเลยอ่ะ
บอวินติดทะเลปะวะ
อะไรนะ
ไม่ติดทะเลใช่ไหม
อะไรติดทะเล
ฮะ
อะไรอะไรติดทะเลวะ
ไม่รู้ว่า
ไอสัตว์งานมาอีกแล้วเหรอ มีติดทะเลด้วย
ประมาณยี่สิบ
ห่างจากแหลมฉบังประมาณยี่สิบโล
โอ้ยี่สิบโลไกลไป
มือไกลไป แล้วมึงไปเกี่ยวกับอะไรแหลมฉบังวะมึงเล่นเกมอยู่หาดทรายอ่ะ
ทำไมนกอีมันวางวับอย่างนี้
We are all part of a greater whole.
ก็นอนคนเดียวเอง ก็ถ้าเตียงคู่ก็ต้องก็นอนสองคนไงเตียงเดียวนอนกับคนเดียว
โอ้ชาวเอาคิดกูหมดเลย
ถ้าเราถ้าถ้า
ชนเลย
เดียวไง ถ้านอนคนเดียวก็เดียวไงแต่ก็ยังแต่เข้าใจอยู่แต่ความหมายของแล้วคือ เตียงเดี่ยวเตียงใหญ่
Hear the call of the forest.
เดินไปนึกว่ากูเล่นเมดกูวิ่งไปทั่ว เอาดึงมันมา
ดึงบ้าเลย
บนเขาฆ่าแล้วนะ
ใครวะ
Nature's grace.
ในบนคิวเดินไป
We are all part of a greater whole.
ไอเทลมันไม่กล้าเลยวะ
ลืม ลืมไปว่ามันตัวฟรีอ่ะแป๊บนึงนะ เอ้ยอย่าเพิ่งออกไปนะ
คิวคิวเลยมันเข้ามาทำอะไรวะเมื่อกี้
มันจะเข้ามาลัดนี่กูไงลัดไอ้ มังกรกูไง
กูโดนกูโดนกูโดน
กูเห็น
ปอถอยปอเรียกเพื่อนปอถอย
ดักมันเลย
เรียกเพื่อนถอยเลยถอยเลยมันเรียกเพื่อน
ลงไปแล้วนะไอ้ตัวเมนลงไปแล้วนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย มีขึ้นไปปะ หาเทลดิหาเทลที่มันอยู่แถวนี้
We are all part of a greater whole.
ไปโผล่นู่นแล้ว เอามังกรไป
เอ้ยทำไมมันขึ้นไปบนหมดเลยวะงง
แค้นในเชาไง
<laughs> เฮ้ยมันแกอะไรกูกูเป็นคนดี
เทลกลับมาเทลกลับมา
กูงงมันขึ้นมาวนมันเดินวนรอบ
ไปกลางกลางกลาง
มันเดินวนรอบหนึ่งเว้ยมันก็ลงไป
ไม่ รอคิวเรียนมาอยู่เนี่ยเมื่อไหร่คิวเรียนจะมาเนี่ย
เอาเอาตัว
โอ้โหไม่มาตั้งนานไม่มาเนี่ย
เอาตัวไหนมาอะพูดสิ
มาหมดแล้วเขาเรียกมาหมดแล้ว
เอาตัวไหนมาพูดสิ
เขาออกมาหมดแล้ว
อืม
เขามันมาหมดแล้วได้ป้อมไหม
ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ห้านาที
Nature always finds a way.
เฮ้ยเอมิลี่มึงไม่มาหากูเลยเหรอ
By the light of the moon.
มันกลับไปเติมเลือดแล้วลาก
หายไปไหนหมดวะเกี่ยวที่ไหน
We are all part of a greater
ไม่เมดลงมา ปอ
เฮ้ยเอมิลี่หายนะ
whole.
นั่นน่ะสิมันหายไปไหนกันเนี่ย
ควีเลนมา
พ่อไอ้นี่มาปะเนี่ยแบบแบบมาปะ
ไม่ได้เอามา
เอาอะไรมา
เอาโล่มา
Feel better?
เทลเทลมึงต้องโดนแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยรวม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 
ถ้าถ้าไม่ได้ถอยนะมันเรียกเพื่อนถ้าไม่ได้ถอยต้องเรียก ให้มันมาพักให้มันมาแป๊ก
Nature's grace.
เยอะเยอะ <coughs> มันมาหมดปะวะทำไมรู้สึกมันน้อย
Tread lightly in the sacred grove.
ไม่ไปนะไอ้จิ้งจอกซากแล้ว
ๆควีเลนใครวะ
จอกแค่
<laughs> อ๋อควีเลนเรา
ข้างหลังมาแล้วคิวเลน
มาแล้วมาหลังเรา เอาไม่ดีก่อน
ระวังนะไอ้นั่นหายเอมิลี่หาย
พอถ้ามีอติก็ดีนะ
ก็อันติไปแล้วไง
ใช้ไปยัง อ๋อโอเคมองไม่เห็นไง
เนี่ยเนี่ยเราไม่ใส่ใจเงี้ย เสียใจอ่ะ
อะไรวะ
น้องกดอันติไปแล้วตั้มบอกไม่ยอมกด
อันตีทำอะไรได้อะ
มันสร้างโล่ขึ้นมา
สร้างโลกมากี่มากี่ใบ
เป็นมินิสตัน
โล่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 
อ๋อ เมดหายไปไหนวะน่ะ
เออเมดมันหาย
มาดิคิวเลนมาดิ เอากูดิเอากูดิ
เอาแท้งก่อนลูก
กูไปแล้วมันกลับบ้านแล้วมันมาแล้วเอากูแล้ว
คิวเลนคิวเลนหลัง
เอามันเลยเนี่ยไม่มีอะไรหรอกเอาไปนี่
รอรออยู่รอชูอยู่รถถังเข้าไปน็อตเดียวก็ตาย
เอ้ยคิวเดนวิ่งหนีกู
แล้วมันก็ไม่มาหากูเลยนะกูเหงาอีกแล้วเหรอ กูเหงาอีกแล้วเหรอ
เอาไปเอาต่อไปการป้อมต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อแวนตาย ทีเลนมาอีก
ตายเนี่ยคุณไปฮิวอยู่ข้างหน้าเนาะ ถอยมาถอยมาถอย
เอา
มาแล้วถอยเลยเปิดอันติถอยเลยก็ได้พอเปิดฮิวหนึ่งแล้วอันติถอย
อันติ อันติดีเลยนานใจเย็นๆดีเลย
เปิดฮิวถอยดิเปิดฮิวเปิดฮิวทิ้งทิ้งทิ้ง
มันดีเลยอยู่ไม่งั้นกูกดมันแล้วตาม
ไหลเนี่ย ได้หลักใจเลยจากฮิวเลย
skill กูก็มีดีเลยสิ ใครมันกรีดการ์ดวะ <coughs>
เสียเที่ยวไปหลายรอบมันวาร์ปมาแล้วถอยไง
เอาวาร์ปดิ
เชาหมดแล้วเชาหมดแล้วเชา ไปนู่นหมดแล้ว ห้าแล้ว
กำลังไปกำลังไป
กูรอมึงนี่แหละที
มันเข้ามาดิ้วผักทันนะเนี่ย เกือบไปแล้ว
จากแวนเหรอหน้าที่ของแวนแล้วตอนเนี้ย
มีมีอยู่ข้างหลัง
แวนกูสดเกินไปแล้วแวนกู
เพื่อนเอ้ยป้อม
Feel better? Ho de la namen Suzuki.
ฆ่ามันเอาน้ำมัน เจ้ากูแฟดมาแล้วกูลงทุนแฟดมาตั้งไกลเพื่อบาลานซ์มึงเนี่ย
อืมมึงไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นเพื่อน
เนี่ยมันเรียกมาแล้วได้หลายวาร์ปเลยเนี่ยได้หลายได้หลายล้าน เลย
Spirits of the wood, guide me.
ไปเราจะป้อมแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวจะลูกวี่แล้ว
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกูกูแช่อะไรวะเนี่ยทำไมมันเลือดมันไม่เด้งเลยวะ
เฮ้ยถูกตัดเลือดมาหรือเปล่า
By the light of the moon.
เฮ้ยแวนแวนแวน
อยากฮิวให้หน่อย
วันนี้ไปโดนตัดเลือดแมนโดนเลือดหายเลยไม่โดนตัดอะเลือดหายเลย
เอาฮิว
Nature's grace. Spirits of the wood, guide me.
วิ่งช้าๆเลยดิ
Empowers me.
เอามาแวน
ตีนตีน
You're under my spell.
ปอตีไปแล้วเลย
อันติไปแล้วไง เอาอีกเหรอ
ไม่เป็นไร เหลือกี่วิอ่ะสิบกี่วิ
สามสิบวิใช้ได้อีกทีหนึ่งรอปะล่ะ
จะวิ่งแล้ววิ่งรอๆทางนี้แหละบนรอ
โอ้ย
By the light of the moon.
รอด้วยรอด้วยเฮ้ยฟีเลนมา ทำไมฟีเลนมันล้วงกวางวะ
ไม่รู้
Nature's grace.
อันนี้แม่งความผิดลูอี้เลยชอบให้เพื่อนไฟบ่อยไอ้เหี้ย
เหมือนมาแจก
เออ
แล้วคือความจริงเพื่อนมันก็เลือกไม่มาได้นะเว้ย
ใช่แต่
แต่เพื่อนเข้ามาฮะ
ว่า เออเพื่อนก็มาแบบว่า สู้ไม่ได้ก็มาแล้วมึงมามึงก็มาตายเพิ่มอ่ะ
เอ้ยถอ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 ย
ฮะ
ถอยก่อนถอยก่อนถามป้อมเลย
อ่า
มันดันเอง
Nature's grace.
แคมไปครับใครพิมพ์เลยวะ
แป๊บหนึ่งนะ
We are all
คือจะเอาจริงๆอ่ะลุย
greater whole.
อยู่ตรงไหนกันนะ
ต้นเกมอะมันวางอันติมาเรื่อยไง
อิ้ วยิงไม่โดน
วางแล้วก็ฆ่าไม่ได้
เออคือมันเรียกบ่อยเกินอ่ะ
Feel better?
มังกรนะมังกรนะ
ทะเลาะอะไรกันทะเลาะอะไรกัน
ทำ quest ทำ quest
ไปอ่าน skill แป๊บเดียว carry เราตายเลยเหรอวะ
By the light of the moon.
อืมเขาเรียกศึกษาในสถานการณ์จริง
ขี้เกียจเปิดกล่องแล้วเอาเศษอ่ะ ตั้งแปดสิบกว่ากล่องไม่เปิดได้ทีละกล่อง
Tread lightly in the sacred grove.
ปั่นให้หัวร้อนก่อนแล้วเราก็จะยอมแพ้มัน
บนคิวเลนกู จบแล้วคิวเลน มาแล้วจ้า จะไปไหนกันจ้าพี่พี่รออยู่
We are all part of a greater whole. Feel better?
คีบคีบคีบ
แม่เพื่อนเรียกกลับนะไม่งั้นมึงโดนกูแล้ว
มันไล่ใครไม่ทัน เอ
Nature's grace.
อ เช้าก็วิ่งหนีเขาเติมเลือดให้เช้าก็วิ่งยังเลย
ล่าง
Tread lightly in the sacred grove.
อ้าวไอสัตว์กูต้องวิ่งดิ กูจะมาแพร่มล่าง
Feel better? You're under my spell.
ออกรถ cooldown ให้รัวๆเดี๋ยวพี่ตั้มกูไม่พอใจ
อ้าวพี่ตั้มกูไปแล้วหมอ
ไปแล้วนี่โดนเทลไปสาม
เติมเลือดให้ใครเหรอ
กูตามไม่ทัน
โดนเทลไปสามดอกเรียบแล้ว
กูตกใจคีเลนฝั่งเรานี่หว่าโถ่เอ้ยกูกดวิ่ง
เออแล้วแล้ว
ถอยถอยถอย
ทำไม
คิวอะไรมันก็
ถอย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 
โอ้ตั้งนานก็ไม่เข้านะคิวเล
ตะไม่กลับไปช่วยเพื่อนหน่อยตะตะกลับไปฆ่าได้เลยนะ เออพอแทงไปพอแทงไป
ที่สุดแล้วเนี่ย
เออมึงเจอหน่อยอืมเจออีกี้
พอระวังเพื่อนมันมาแล้วหนีหนี
ตาหนีไปเลยตาหนีไปเลย
เดี๋ยวมีผัก
พอวิ่งไปเลยอาจจะรอดก็ได้ใครจะไปรู้
ตันจะตันจะตันเออตันตันเออ
สตันสตันในป้อมเออเออรอดเฉย
เอาฆ่าควีเลนได้เฉย <laughs> โดนโดนป้อมโดนป้อม
ใครใคร ใครใครก็ว่าตาย
รอดได้ไงวะนี่มันแบบ กวางเก้าชีวิตชัดๆ
<laughs> พี่เป็นแมวเข้าชีวิต
เอาเอา เอาเอาเอาชีวิตเดียวก่อนไหมเอาชีวิตเดียวก่อนไหมเอาชีวิตที่จะไปทิ้ง
ตอนนี้ใช้ไปแล้วสามชีวิตนะปอ
<laughs> ออกอะไรต่อดีวะเนี่ย
ทำไมคนอื่นเขาเล่นแล้วเขาไล่ฆ่าได้วะทำไมกูเล่นแล้วกูไล่ฆ่าไม่ได้วะ
โอ้ยกึมมึงจะมารักกูทุกอย่างเลยนะมึงยืนดูกูฟันมังกร
เจ้าเหรอคนร้านเหรอพวกเนี้ย
Tread lightly in the
ไปด้วย
เอ้ยร้านร้านแม่งเลยชาวแม่งชอบร้านแม่งร้านที่กูเกิดช้าเนี่ย
มึงยืนดูกูฟันมังกร ไอ้ของกู
กวางยาวแปดเมตรใครเห็นก็ว่าตาย น้องฮิวให้น้องฮิวให้
เออไอคนฮิวมึงก็เดินเร็วๆหน่อยดิไอ้สัตว์
<laughs> กูก็ได้แค่นี้แหละทำไมคาดหวังกับกูกันเยอะจังวะเดี๋ยวก็ skill delay เดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้
ไปที่ข้างหลัง
ขามึงให้มันยาวๆหน่อยดิเพื่อน
กูมีสี่ขากูวิ่งทีละสอง
มึงสี่ขานะเว้ย กูกูสองขา
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมายืนดูมันตีคลิปเลย โคตรฮา ดูเลือดหายปั๊ม
Nature's
ไอ้ลูกหนึ่ง
ใจเย็นนะ
ปั๊ม
กูไม่ว่าง
ใจเย็นแวนอ้าวอ้าวอ้าว มีผู้จะมาร่วมสนุกกับเรา ห้ามออกจากบ้าน
Feel better?
นี่เคอร์ฟิวแล้วครับ
ไม่ยอมใส่แมสไงต้องโดน
ไอ้แวนกูทำอะไรวะ
เอาไปลุกธนบัตร
มาเลยน้องปอปอรออยู่
อ้าวสงครามจบกันเลยเนี่ย รู้อีกเว้นไม่รอดหรอก ตาย
ใครเห็นก็ว่าตาย
ละถ้าเกิดกูตายเกมนี้ชาติหน้ากูเกิดเป็น support แล้วจริง
<laughs> ทำไมมงไม่ลงนอนน่ะ
ก่อน
กูแม่งเหงาเลย
เนี่ย
ฤดูกาลนี้กูเหงาเลย
support ไปสิบเก้าตัว